สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แบไต๋
สวัสดีครับ
เจ็ดเอช
เจ็ด เอชดีไอ
ดีไอที
ทีและยานยนต์
และยานยนต์ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
ผมภูมิเกียรติภูมิครับ
เรามากันทุกเที่ยง ยี่สิบ นะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้เลย เรื่อง ไอ ที ข่าวสารอัปเดตกันที่นี่ เพราะ ไอ ที ใกล้ตัวพวกเรามากกว่าที่คุณคิดอ่าเป็นไงวันนี้
วันนี้ก็จริงๆมีข่าวที่น่าสนใจมาเล่าหลายเรื่องเลย
นี่
เริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นเกี่ยวกับเอาได้ได้ได้
พี่เริ่มก่อนดีไหม เดี๋ยวพี่ถามคุณก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องถามคุณผู้ชมผ่านน้องภูมินะ
ครับ
เข้าใจและรู้จักเว็บเบราว์เซอร์กันหรือยัง เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยโปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยปกติคุณใช้อะไรอยู่บ้าง
อืม ครับ จริงๆหลักๆภูมิใช้อยู่ไม่เยอะนะอาจจะเป็น Google Chrome
อ่า อ่า
Safari
อ่า
Firefox
นี่
สามอย่างประมาณนี้
นี่ตามโลโก้นี้น่าจะคอยเคยคุ้นตากันอยู่นะ แต่ทีนี้มันมีการจัดอันดับครับ โดยบริษัทวิจัยความปลอดภัยเพื่อผู้บริโภคในอังกฤษนะครับ ตั้งชื่อบริษัท Which นะบริษัทนี้เขาอยากจะรู้ว่าไอ้เบราว์เซอร์ไหนเนี่ยมันมันปลอดภัยที่สุด
อ่าครับ
เขาก็ไปเอาเว็บไซต์ phishing มาประมาณ แปดร้อย เว็บไซต์ใหม่ เว็บไซต์หลอกลวงอะ
เยอะนะครับ
phishing เนี่ยเหมือนตกปลาใช่ไหมมันเป็นศัพท์ของวงการอินเทอร์เน็ต แปลว่าตกเบ็ดล่อเหยื่อ
อ๋อ
จะส่งอีเมลมาบ้าง เป็นลิงก์ให้เรากดเข้าไปใช่ไหมเป็นหน้าเว็บที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร หรืออะไรที่ดูคุ้นตาน่าเชื่อถือ และให้เราพิมพ์ username password ที่เราเคยใช้ ซึ่งนี้คือหลอกลวงนะ
ครับ
โดนอยู่เป็นประจำ และก็ยังเป็นปัญหาคลาสสิกของวงการอินเทอร์เน็ต เพราะว่ามีคนตกเป็นเหยื่อทุกวัน
อืม
ทีนี้เบราว์เซอร์ที่ดีเนี่ยโปรแกรมท่องเน็ตเนี่ยมันควรจะกันออกได้
ครับ
มันต้องเตือนผู้ใช้ได้ว่าลิงก์นี้ไม่ใช่อ่าปรากฏก็มีการไปตรวจสอบ
ครับ
Chrome ที่คุณใช้อ่าหรือจะเป็น Firefox Safari หรือต่างๆหลายๆยี่ห้อนะ เอารายงานมาให้ทราบ เขาบอกแบบนี้ฮะ เขาบอกว่าเว็บเบราว์เซอร์อย่าง Chrome โดย Google นะครับ ป้องกัน phishing ได้เพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ
โอ้โห
อันนี้บน Windows พี ซี นะ แต่ถ้าเป็น Mac โอ เอส เนี่ยได้น้อยกว่านั้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้เริ่มไม่น่าใช้แล้ว
เออ งงเหมือนกันนะว่าทำไมน้อยจังนะ แตกต่างจาก Firefox Firefox นี่ป้องกันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บน Windows และ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บน Mac โอ เอส เรื่องนี้นะ จะให้สรุปว่า Firefox ปลอดภัยกว่า Chrome Google ก็ไม่ยอม Google เขาออกมาโต้แย้งรายงานวิจัยฉบับนี้นะครับเขาบอกว่าการวิจัยดังกล่าวของ Which เนี่ยต้องตรวจสอบ เพราะว่าอะไร Google เนี่ยได้สร้างมาตรฐานเรื่องของการป้องกัน phishing เนี่ยมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เขาไปร่วมมือกับ Mozilla เป็นมูลนิธิเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำเบราว์เซอร์เนี่ยนะ แล้วก็ร่วมมือกันพัฒนาความปลอดภัยเสมอ ฉะนั้นเนี่ยตัว Safe Browsing ที่ Firefox ใช้ที่ Google ใช้ก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืมครับ
และจะมาบอกว่าป้องกันไม่เท่ากันได้ยังไง ฐานข้อมูลในการป้องกันมันเดียวกัน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ Google ก็ไม่ยอม ฉะนั้นเนี่ย Safe Browsing ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ผ่านหน้าจอใช่ไหมว่าสิ่งที่เราจะกดเนี้ยมันเป็น malware คุณผู้ชมคงเห็นหน้าจอในลักษณะคล้ายๆนี้ เห็นแล้วก็หลีกเลี่ยงเลยนะ เพราะว่าเบราว์เซอร์อุตส่าห์บอกคุณแล้วว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม คุณก็ไม่ควรกดเข้าไปนะครับ การคัดกรองเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ยจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไอ้ phishing หรือไอ้การหลอกลวงพวกนี้มันเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน มันมีของใหม่ที่คนทำตัวป้องกันเนี่ยตามไปอัปเดตไม่ทัน ฉะนั้นในมุมมองหนึ่งนะครับ ก็สังเกตที่ ยู อาร์ แอล แล้วกันที่อยู่ของเว็บไซต์ เวลาคุณจะพิมพ์หรือกดอะไรเข้าไปเนี่ยมันใช่เว็บไซต์นั้นจริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันเป็นเลขแบบยึกยือยาวๆๆๆอันนี้มั่นใจได้เลยว่าปลอม
ครับ
เพราะว่าเว็บไซต์เขาจะต้องมีชื่อเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ครับ
และถ้าชื่อของสถาบันการเงินของธนาคารต่างๆ ดูแล้วอ่านเนี่ยใช่เว็บของเขาจริงๆไหม
ต้องตั้งใจอ่าน
อ่าบางคนไปหลงพวกเว็บไซต์ที่เหมือนสะกดชื่อไม่ครบเงี้ย
บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจอ่านเท่าไหร่
ไปตั้งขึ้นมา
มันก็ข้ามๆขัดๆกันเกินไป
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
อันนี้ผมว่าต้องระวัง
อืม
สำคัญมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปกดอะไรที่ไม่รู้จักอะไรที่เราไม่ได้ทำเนี่ย อย่าไปยุ่งจะดีที่สุดครับ
ภูมิแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้ดีมาก อะไรที่ไม่เกี่ยวมาก่อน มาบอกว่าเราถูกหวยจากประเทศคองโกอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ เราไม่เคยไปเล่นน่ะใช่ไหมไม่ต้องกดเลย
แค่ในไทยยังลำบากไปถึงคองโก
ใช่เลยอ้าว
มาถึงข่าวต่อไปบ้างดีกว่าครับ
ครับ
ข่าวต่อไปก็น่าสนใจไม่แพ้กัน อาจจะเป็นข่าวที่คุณผู้ชมเคยได้ยินมาแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้จะเป็นจริง นั่นก็คือแท็กซี่บินได้ใกล้จะสำเร็จใกล้จะเป็นจริงแล้ว
เยี่ยม
โอ้โห เรียกว่าสำนักงานบริหารการบินแห่งสหพันธรัฐได้ออกใบรับรอง สาม ฉบับแรกให้กับบริษัทโจบี้ สตาร์ทอัพที่ทำธุรกิจแท็กซี่บินได้ โดยเอกสารดังกล่าวเนี่ยจำเป็นต้องใช้เพื่อดำเนินกิจการขนส่งในเชิงพาณิชย์ พูดง่ายๆว่าเอกสารเนี่ยสำหรับในการบินมันสำคัญมาก เพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณไม่มีคุณไม่สามารถไปรับใครได้
อืม
ที่เจ๋งกว่านั้นคือแท็กซี่ลำนี้มีห้าที่นั่ง หกใบพัด
อืม
ขึ้นลงนี่แบบเฮลิคอปเตอร์ก็คือขึ้นในแนวดิ่ง
อืม
ลงในแนวดิ่งอ่า
นี่
เรียกว่าเท่มากๆเลยครับ
เอาจริงๆมันเป็นอากาศยานขนาดเล็กใช่ไหมที่จะไปใช้รับส่งคนในชุมชนได้นะเป็นไอเดียที่พยายามทำมาหลายปีนะ
ครับ
โอ้วันนี้เห็นข่าวแล้วดีใจว่าสำเร็จเป็นจริงแล้ว
ครับ
นี่จะดีแค่ไหนถ้าเรื่องนี้จะเข้าไทยแล้วบริการพวกเราส่งเราจากบ้านที่บางนานะแล้วบางทีจะรีบมาถ่าย
ครับ
เจ็ด เอช ดี เนี่ยมาไม่ทันรถติดใช่ไหม
ใช่
ข้ามมาเลยมาลงพหลโยธินมาลงเสร็จเจอที่ตึกหน้าช่องเจ็ดเกิดอะไรขึ้นรปภจะบอกว่าไม่มีสติ๊กเกอร์ห้ามเข้าที่จอดรถครับ
แต่เขาไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ
ครับผม
ขึ้นไปข้างบน
โอ้โห
ลงมารับบัตรก่อนครับ และที่เจ๋งคือลำนี้มันไม่ได้ทำด้วยเครื่องยนต์ทั่วไป
อ่า
เดินทางด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหกระแสรถ
สุดยอดเลย
อี วี มาแรงจริงแท็กซี่ยังต้องไฟฟ้าโอ้โห
นี่ นี่นี่ แล้วบินได้ด้วยนะ
แท็ก บินได้ด้วยครับผมและที่สำคัญคือเงียบกว่าเครื่องบินทั่วไปเนี่ยร้อยเท่าโอ้โหเยอะมาก
นี่ ครับ อืม
เงียบกริบไม่มีการมาแบบบางทีแอบเข้าบ้านเงี้ยไม่มีใครรู้เข้าออกบ้านง่ายสบายบรือเลย
อืม อือหือ
อ่า เจ้าลำนี้สามารถบินได้ไกลอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งบินด้วยความเร็วสูงสุดได้ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหแรงมาก
เยี่ยมไปเลยฮะ จะเปิดบริการอีกนานไหม
ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออีกสองปีนี้เองใกล้ๆใกล้ๆ
อ๋ออีกสองปีอีกสองปีได้เห็นแน่นอน อ่ะ คุณผู้ชมพักสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวได้เห็นแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับ จะมาอัปเดตกันในช่วงหน้ากับแบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ด เอชดี
ปกติใครๆก็ใช้ Line
Line
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นแอปที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยในรอบ สิบ ปีมาเนี้ยแล้วก็สร้างเรียกว่าความนิยมไปทั่วนะกลับเข้าสู่แบไต๋ เจ็ดเอชดี
เจ็ดเอช ดี
คุณผู้ชมครับ เรามาคุยกันเรื่องแอปแชทโปรแกรมสนทนากันหน่อย ปกติใครๆก็ใช้ Line
Line
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นแอปที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยในรอบ สิบ ปีมาเนี้ยแล้วก็สร้างเรียกว่าความนิยมไปทั่วนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าบางองค์กรบางบริษัทเขาก็ไม่ได้อยากจะให้พนักงานเนี่ยต้องมาคุยงานผ่าน Line
ครับ
เพราะบางที Line มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวไง แล้วบางทีส่งผิดส่งถูกเงี้ยความลับอาจจะรั่วไหลได้ใช่ไหมในแง่แบบกดส่งผิด forward ผิด
อืม อันนี้เราก็เจอกันบ่อยๆ
อ่า
ที่ว่าแบบเออมีความลับหลุดแชทหลุดกันเยอะแยะก็จาก
อ่า
Line เนี่ยแหละครับ
นั่นนะสิครับ ทั้งนี้นะครับ วันนี้แพนสรุตนะครับ talent ของแบไต๋เขาจะมาบอกพวกเราว่ายังมีแอปที่สามารถสนทนาอื่นๆได้อีก และยิ่งสร้างมาเพื่อการใช้สนทนาในองค์กรเลย อ้าว ไปเจอแพนสรุตเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมแพนสรุตจะมาแนะนำสองแอปแชทที่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันครับ โปรแกรมแรกชื่อว่าโปรแกรม Slack นะครับ โปรแกรมสื่อสารทางธุรกิจสัญชาติอเมริกัน ปัจจุบันเนี่ยมีหลายองค์กรเริ่มใช้งานแล้ว โดยโปรแกรมนะครับจะให้ผู้ดูแลเลือกเพิ่มบัญชีทีมงานเข้ามาในทีม สามารถคุยแชทรวมทั้งองค์กรก็ได้ หรือว่าใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Channels นะครับ ดึงเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆออกไปคุยได้ เพื่อไม่ให้รบกวนกลุ่มใหญ่นั่นเอง ส่วนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องสามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ เผื่อว่าในอนาคตจะต้องมีส่วนร่วมกับงานชิ้นนั้นนั่นเองครับสำหรับการส่งไฟล์งานต่างๆนะครับ เมื่ออัปโหลดลงไปในแชทของ Slack แล้ว มันก็จะอยู่ในนั้นไปยาวๆเลยครับ ไม่มีวันหมดอายุต่างจาก Line นะครับที่อายุไฟล์เนี่ยเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น สามารถค้นหาไฟล์เก่าที่เคยส่งไปแล้วก็ได้ พิมพ์ชื่อไฟล์ลงใน Search Bar ก็หาเจอแล้วครับ ฟีเจอร์ถัดมาหลายคนน่าจะชอบนะครับ ก็คือการตั้งค่าการแจ้งเตือนแบบกำหนดเวลาได้ เช่นเราจะกำหนดให้แอปส่งเสียงแจ้งเตือนเฉพาะช่วงเวลางานเท่านั้น และยังสามารถพิมพ์บันทึกเป็นฉบับร่าง แล้วค่อยกดส่งตอนเช้าก็ได้ครับสำหรับ Slack เนี่ยเปิดให้ดาวน์โหลดใช้งานได้ทั้ง Mac โอ เอส แล้วก็ Windows สามารถดาวน์โหลดมาทดลองใช้งานได้ฟรีเลยครับ โปรแกรมที่สองนะครับก็คือ Microsoft Teams โปรแกรมจากค่ายใหญ่ Microsoft ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่แพ้ Slack เลยครับ แต่ว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่าเล็กน้อยนะครับ อาจจะต้องรบกวนฝ่าย ไอ ที Support ให้มาช่วย โดยตัวโปรแกรมเนี่ยดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีครับ แต่ว่าถ้าเกิด Office ใครใช้งาน Office สามหกห้า อยู่แล้ว ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ได้เพิ่มมากขึ้นครับ ฟีเจอร์หลักที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Teams ซึ่งต้องจ่ายเงินรายเดือนเท่านั้นถึงจะใช้งานได้ครับ แน่นอนว่าคล้ายกับ Slack นะครับ ก็คือให้ผู้ดูแลเนี่ยเลือกบัญชีพนักงานเข้ามาร่วมใน Teams สามารถแยก Channels ได้ตามสะดวกเช่นกัน ส่งไฟล์หากันได้นะครับ ไม่มีวันหมดอายุ มีแถบค้นหาไฟล์โดยเฉพาะ และแยกการค้นหาตามประเภทไฟล์ได้ด้วยครับ มาดูในเรื่องของการประชุมแบบวิดีโอคอลกันบ้างครับ ฟีเจอร์นี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยสำหรับ Microsoft Teams เพราะว่าค่อนข้างเสถียร น้องๆที่เรียนออนไลน์น่าจะคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้ครับ เพราะว่าหลายสถาบันเนี่ยเลือกใช้งาน โดยผู้ใช้สามารถกดเริ่มประชุมได้ทันที หรือว่าจะตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าก็ได้ ระหว่างการประชุมนะครับ มีฟีเจอร์ใช้งานค่อนข้างเยอะเลย เช่น การจดโน้ต การเบลอหรือว่าเปลี่ยนภาพพื้นหลัง และสามารถแชร์หน้าจอเพื่อพรีเซนต์งานได้ด้วยครับ Microsoft Teams ถือว่ามีบริการครบวงจรนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีบุคลากรจำนวนมาก ยิ่งเหมาะแก่การใช้งานครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ เพราะสามารถเชื่อมต่อไปยังโปรแกรมในเครือของ Microsoft Office ได้อย่างลื่นไหล ลองดาวน์โหลดมาใช้ดูกันได้ครับ และนี่นะครับก็คือ สอง แอปแชทที่แพนแนะนำในวันนี้ครับ
โอ้ ขอบคุณแพนมากเลยนะทำให้เราได้รู้จักกับ Slack และก็ Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams นี่เป็นโปรแกรมประชุมนะแล้วก็ใช้แชทได้ด้วย
ครับ อืม
ก็เรียกว่าแทน Skype นะ โปรแกรมเดิมได้เลยนะ อันนี้ฝั่งของ
ครับ
Microsoft เขาสร้างเพื่อองค์กรเลย น่าใช้ไหม
น่าใช้ครับก็เรียกว่าสำหรับบริษัทไหนที่สนใจก็ไปลองโหลดมาใช้กันดูเป็นแอปพลิเคชันที่เริ่มต้นใช้งานฟรีทั้งคู่
อืม อืม นี่แต่เสียตังค์ในบั้นปลาย
อ่า พอเรา ก็อาจจะมีบ้างอยู่ที่เราเลือกใช้
ใช่เลยแล้วแล้วแต่เลือกนะใช้ฟรีต่อไปก็ใช้ได้นะ
<laughs> เล็กๆน้อยๆ เราจะเลือก
เอาจริงๆแล้วแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่ามีการเพิ่มขนาดความจุหรืออะไรต่างๆ
ได้ ครับ
มากมายก็ลองไปดูกันครับ
แต่ถ้าอย่างภูมิใช้เองอาจจะฟรีไปก่อน
อืม
เราอาจจะไม่ได้ใช้งานหนักแต่ถ้าบริษัทก็อาจจะต้องเพิ่มเติมเล็กน้อย
ว่ากันไป
อ่าเราพูดถึงข่าวของ ไอ ที กันไปเยอะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงเรื่องของยานยนต์กันบ้างไหมครับ
ดีครับ เพราะนี่เป็นแบไต๋ เจ็ด เอช ดี ไอ ที และยานยนต์นี่
อืม
คุยเรื่องรถก็น่าจะดีเหมือนกัน
จะขาดเรื่องยานยนต์ไปก็ไม่ได้
ครับ
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้ากับแบไต๋เจ็ด
เจ็ดเอชดี
เอช ดี เขาบอกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรต้องเปลี่ยนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนอะไรบ้างคุณไปเปลี่ยนให้เหมาะสม
อ่า อย่าลากอย่าถู
อย่าไปฝืนใช้อะไรที่มันหมดเวลาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนครับ
อืม กลับเข้าสู่แบไต๋ เจ็ดเอชดีไอทีและยานยนต์นะครับ
เจ็ดเอชดีไอทีและยานยนต์ ตามสโลแกนเลยครับ ไอ ที ไปแล้วต่อมาก็ต้องยานยนต์กันบ้าง
<laughs> นี่เอาละวันนี้นะครับ หลายคนเนี่ยพอพูดถึงยานยนต์เนี่ยก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำมันแพงเหลือเกิน ทางรายการเราก็เคยแนะนำนะครับ วิธีการเลือกรถ อี วี หรือไฟฟ้ากันไปแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อมในการจะเปลี่ยนรถใหม่นะขณะนี้นะครับ วิธีที่แนะนำแล้วดีกว่าก็น่าจะเป็นการประหยัดน้ำมันได้ นี่เดี๋ยววันนี้เรามาดูขั้นตอนการประหยัดน้ำมันกันหน่อยนะ มีเคล็ดลับมาฝาก
อย่างแรกเลย ถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงการประหยัดน้ำมัน
อืม
การตรวจเช็คสภาพของรถนี่ก็สำคัญครับผม
อืม จริงจริง
เช็คระยะอยู่เสมอ
ใช่
สมมุติว่าเขาบอกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ต้องเปลี่ยนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนอะไรบ้างคุณไปเปลี่ยนให้เหมาะสม
อ่า อย่าลากอย่าถู
อย่าไปฝืนใช้อะไรที่มันหมดเวลาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนครับ
อืม
เพราะสำคัญเลยก็คือจะทำให้รถคุณเนี่ยใช้งานได้ดีประหยัดและที่สำคัญเลยคือไม่เสียหาย
อืม อืม นี่ อย่างที่สองนะครับ เรื่องที่หลายคนลืมคิดไป เติมลมยางให้พอดีฮะ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะ ลมยางเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าผู้ขับขี่อาจจะลืมนึกไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่ายางที่อ่อนเกินไปมันจะเกิดแรงต้านกับการหมุนของล้อรถยนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
พอรถยนต์ต้องออกแรงมากขึ้น น้ำมันในการขับเคลื่อนก็ใช้มากขึ้น
ครับ
ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะตรวจสอบลมยางให้อยู่ในระดับดีสม่ำเสมอนี้ ให้ดูเลขที่อยู่ที่บริเวณประตูคนขับ
ครับ
หันมาเนี่ยจะมีป้ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาจะไว้ตรงนั้น
อืม
เราก็ไปดูใช่ว่า ยางรถเราเนี่ยมันต้องเติมเท่าไหร่อ่านี่พอเติมเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะช่วยทำให้ประหยัดน้ำมันได้ประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เป็นการยืดอายุยางด้วยครับ
ครับ และอย่างต่อมาเลยก็คืออีกหนึ่งความเข้าใจผิดแล้วกัน
อืม
ใครก็คิดว่าวิ่งช้าๆแล้วประหยัดน้ำมัน
อืม
อาจจะไม่จริงเสมอไป
อืม
จะอธิบายให้ฟังง่ายๆ ถ้าเกิดเป็นรถเกียร์ธรรมดา คุณก็จะมีการเปลี่ยนเกียร์ด้วยมือของคุณเอง
อืม
บางคนก็ลากรอบเยอะๆโอ้โหเนี่ยกินน้ำมันหนักเลย
อืม
ประเด็นคือคุณไม่ได้ใช้เกียร์สูงสุดในการขับเคลื่อน
อืม
ถ้าจะวิ่งให้ประหยัดที่สุด คุณก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรบนถนนที่โล่ง
โอ้โห
ด้วยเกียร์ที่เหมาะสม
เก้าสิบถึงร้อยเลยเหรอฮะ เราจะไปหาถนนที่โล่งจากไหนได้ในกรุงเทพครับเนี่ย
ครับ นานๆทีอาจจะมีครับ
<laughs> เสาร์อาทิตย์
หัวค่ำ
ว่ากันไป หัวค่ำไม่ได้หรอกฮะ
ไม่ไม่ใช่หัวค่ำอ่าเช้าตรู่อ่านี่ได้อยู่
เช้าตรู่ ต้องออกบ้านเช้าๆหน่อยนะ แต่ทั้งนี้นะครับ หลายคนก็ชอบเหยียบเบรกถี่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
กระบวนการเหยียบเบรกซ้ำๆย้ำๆเนี่ยเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุครับ คุณผู้ชมสามารถจะเร่งคันเร่งกับการควบคุมเบรกให้ได้พอดีพอดีก็จะช่วยได้เยอะเลย
ข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากครับ
อืม
หลีกเลี่ยงนะครับ การจอดรถสตาร์ททิ้งเอาไว้นานๆ
อืม
พูดง่ายๆเลยคือ ถ้าเกิดคุณจอดรถทิ้งเอาไว้ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม
อาจจะกินน้ำมัน
อืม
หนึ่งถึงสอง ลิตร
อืม
เบนซินตอนนี้ลิตรละ ห้าสิบ หนึ่งชั่วโมงร้อยหนึ่ง
อ่า
โอ้โหแพงน่าดู
ถูกต้องเลย
ระวังนะครับ และที่สำคัญเลยคือ ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้โลกร้อนอีกต่างหาก
ถูกต้องเลยนะ อันนี้ก็เพื่อที่จะได้ควบคุมมลพิษให้ได้มากขึ้น อย่าไปสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับ ถ้าเป็น อี วี แล้วทำได้นะ อี วี นี่ ปล่อยไปยาวๆ เปิดแอร์ด้วยสบายไม่มีมลภาวะบอกใครนะอ้าวทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นวิธีการช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ
ใช่
ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนรถใหม่เป็น อี วี นั่นเองครับ
ใช่ครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับเราสองคนลงแล้ว กลับมาพบกับเรื่องราวของ ไอ ที และยานยนต์ดีๆ แบบนี้ได้อีกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยง ยี่สิบ กับแบไต๋
เจ็ด เอช ดีไอที
ไอทีและยานยนต์
และยานยนต์ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ